เลยถึงสเตดิโอเก็บได้ครับดีดมาให้กับทางพิธิวัฒน์เข้าซ้ายเล็งพิธิวัฒน์เปิดมามุดแล้วบอกโอ้โหตรงนี้เข้า 2-1 ครับโอ้โหโมงสวยจริงครับธีรศิลป์ แดงดา
โอ้โห2-1แบบโอ้โห สวยจริงๆครับลูกโหม่งของทางธีรศิลป์ ต้องเริ่มตั้งแต่จังหวะเปิดครับของพิธิวัฒน์เนี่ยโอ้โหจดจ้องเล็งอยู่นานไม่มีใครเข้าครับ พอไม่มีใครเข้าเนี่ยกลายเป็นว่า พิธิวัฒน์เนี่ยมีเวลาได้บรรจงเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วถึงหัวธีรศิลป์แบบนี้ก็เสร็จสิครับ ดูครับเนี่ยพิธิวัฒน์โอ้โหจับแต่งมองไม่มีใครเข้าเลยครับโอ้โหสุดท้ายเนี่ยเปิดตกหัวธีรศิลป์แบบนี้ก็เรียบร้อยครับ โอ้มีเวลาเยอะจริงๆครับ แล้วมงแบบจ่อๆแบบนี้ธีรศิลป์ไม่พลาดนะครับ นี่รวมทุกรายการเนี่ย16 ประตูนะครับธีรศิลป์ นับเฉพาะนักเตะคนไทยเนี่ยถ้ารวมทุกรายการแล้วมากที่สุดคือสุภชัยใจเด็ดนะครับ โอ้โหนี่ อายุอานามก็ มากขึ้นนะครับแต่ความเก๋าแล้วก็ความเฉียบคมในกรอบเขตโทษเนี่ย โอ้ยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับดูครับ